สวัสดีครับ พี่เจมส์ Strategic Advisor จากสถาบัน EduSmith นะครับ และนี่คือ สี่ Top Tips ที่เราควรมีใน resume ของเราเวลาสมัครเข้ามหาลัยนะครับ Tips ข้อที่ หนึ่ง นะครับ ความยาวของ resume ไม่ควรเกิน หนึ่ง หน้ากระดาษ และควรมีด้วยกัน สี่ section นะครับ ได้แก่ Education Work Experience Activities และ Others Tips ข้อที่ สอง นะครับ ตัว job description ที่เราเขียนอธิบายของตัวงานแต่ละอันของเรา ควรจะใช้ bullet point ไม่เกิน สามถึงสี่ bullet point ต่อ หนึ่ง งาน Tips ข้อที่ สาม อย่าลืมใส่ quantifiable achievement เข้าไปใน description ของเราด้วยนะครับ เช่น เราเพิ่มยอดขายให้กับบริษัทได้กี่เปอร์เซ็นต์ หรือเราช่วยลดจำนวน man hour ให้กับบริษัทได้กี่ชั่วโมง Tips ข้อที่ สี่ layout ของ resume ไม่ควรมีรูปภาพ มีกราฟิก หรือรูปหน้าของเราอยู่ใน resume นะครับ ถ้าใครอยากได้ resume template ที่เราสามารถใช้ส่งไปทุกมหาลัยได้เลย ขอให้มางาน Application Clinic วันที่ สามสิบ ตุลาคมนี้กันนะครับ